สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิปแรนดอมให้ทุกคนได้เล่นสนุกๆกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิปแรนดอมของเราคือ วินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ วินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยค่ะ คลิปนี้เป็นของวันที่ 9 เมษายน 2023 นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขอพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้หน่อยค่ะ คุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ Knight of Cup รักกันแหละ Lover เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น 5 เหรียญ ทำไมรู้สึกเหมือนไม่ได้รักกันแล้ว เดี๋ยว 9 ดาบ เครียด เครียดเหมือน 9 ไม้เท้า ความรู้สึกว่า ฟ้ามีความรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่เข้ามาทักทาย ทำให้รู้สึกดี ทำให้รู้สึกแบบ เฮ้ย ใช่เลยอ่ะ คนเนี้ย puppy love อ่ะ มันเป็นความรักแบบ puppy love อ่ะนะคะ แล้วอยู่ๆก็หายไปแล้วเครียดเลย เกิดรู้สึกแบบ มันเป็นกำแพงที่เกิดขึ้นเพื่อ protect ตัวเองนะ ฟ้ามีความรู้สึกนะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดอะไรขึ้น ประมาณนั้นนะ มันเหมือน หาย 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 อยู่ดีก็หาย หรือคิดว่าเขาไม่ได้ชอบเราอะไรแบบนั้นนะคะ เครียด คือความรู้สึกประมาณแบบมีคนเข้ามาชอบ ต่างคนต่างคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ชอบ ก็เลยรู้สึกเครียด แล้วก็มีกำแพงเกิดขึ้นในใจ เพราะฉะนั้นโอเค เจอคนที่เราชอบแต่กลัวเขาไม่ชอบ ต่างคนต่างอาจจะคิดเหมือนกันนะคะ เขาก็ชอบคุณ แต่เขาก็กลัวว่าคุณไม่ชอบเขา ก็มีการสร้างกำแพงเล็กๆเกิดขึ้นนะคะ ทั้งคู่เลยเป็นแบบนั้นเลย ขอความรู้สึกของคุณหน่อยงั้น พลังงานเป็นแบบนั้นนะคะ ความรู้สึกของคุณในเวลานี้ที่มีต่อเขา ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุดินมาครบนะคะ Queen of Cup โอ้ คุณน่าจะรู้สึกดีมากๆอ่ะ แบบมากๆเลยแหละนะคะ หรือรักไปแล้วแหละ 6 ถ้วยนะคะ แปดไม้เท้า รู้สึกเหมือนเจอกันมาเนิ่นนาน สนิทกันมาเนิ่นนาน เหมือนรู้จักกันมาเนิ่นนาน เนาะ อะไรแบบนั้นน่ะ แต่ทำไมรู้สึกอยากห่างล่ะ หกดาบนะคะ รู้สึกว่าอยากห่าง ทำไม อยู่ห่างๆ รู้สึกอยากถอยห่างจริงๆ นะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินไป มันรู้สึก เฮ้ย ทำไมเหมือนรู้จักกันมาเนิ่นนาน เหมือนสนิทกันมาเนิ่นนาน เหมือนผูกพัน เหมือนอะไร ทำไมคุณไปแบบ Queen of Cup คุณรักเข้าไปเลยแหละนะคะ ทำไมมันเร็วไป แปดดาบ เอ้ย แปดไม้เท้า คุณรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป คุณก็เลยพยายามห่าง ซึ่งเป็นเนี่ย ความรู้สึกเหมือนห่างๆกัน เพราะว่ากลัวอีกฝ่ายไม่ได้รักนั่นเองนะคะ พลังงานค่อนข้างจะริงกันนะ โอเค ก็จะประมาณนั้นนะ รู้สึกว่าอารมณ์ตัวเองมันเร็วเกินไป รู้สึกกับเขามากเกินไปนะคะ อยากทำดีกับเขา อยากมอบความรู้สึกให้กับเขา อยากนู่นนี่นั่น อยากให้เขา <laughs> มีอะไรอะไรก็อยากเทไปให้เขา <laughs> ขอความรู้สึกของเขาในเวลานี้ที่มีต่อคุณหน่อย Magician The Moon ทำไมเป็นกังวล Page of Pentacles โอเคแหละ ฟ้ามีความรู้สึกเขาเป็นคนที่ค่อนข้างกังวล นะคะ เขาเป็นคนที่ Magician เป็นคนฉลาด อยากเรียนรู้ อยากรู้นะคะ นะ ประมาณนั้น ฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาอยากรู้ เพราะเขากังวลข้อเสีย นิสัยเสีย เขาอยากให้ค่อยๆเรียนรู้กัน เนี่ยมันคือไพ่เรียนรู้ แบบเป็นกัลยาณมิตรเป็นเรียนรู้กันก่อน ศึกษาเรียนรู้กัน เพราะว่า เขาค่อนข้างที่จะกังวลกับ ข้อเสียในตัวกันและกัน มันจะเข้ากันได้ไหม Hierophant นะคะ มันต้องค่อยๆเรียนรู้กัน เขาไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่เป็นความรู้สึกว่าห่างอีกฝ่ายหนึ่ง เอ๊ะ เขาชอบเราหรือเปล่า เราไม่ชอบ เขาก็กังวลเรื่องข้อเสีย เขาอาจจะมีข้อเสีย ฟ้ามีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เขาอาจจะมีข้อเสียของเขา เขารู้ดี ซึ่ง มันจะต้อง เรียนรู้ที่จะ เรียนรู้กันอะบางทีอะนะบางทีข้อเสียบางทีมันเกิดออกมาทีหลังอะนะคะ นะประมาณนั้นเลย ค่อยๆเรียนรู้ นะคะ ข้อเสียของกันด้วยข้อดีของกันด้วยข้อเสียแล้วก็ข้อดี อยากให้ค่อยๆเรียนรู้ เขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงเขาค่อนข้างที่จะกังวล นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เหมือนคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองง่ายๆเนาะฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ถ้าเรารู้ว่าข้อเสียของตัวเองมีเราก็เปลี่ยนแปลงสิแต่อยากให้เรียนรู้ทั้งข้อดีและข้อเสียของกันและกัน นี่คือความคิดของเขาที่มีต่อคุณนะอยากให้ค่อยเป็นค่อยไปให้เราได้เรียนรู้ข้อดีและข้อเสียของกันและกัน นะคะ โอเคแหละนะหรือไม่ตอนนี้เขาก็รู้ข้อเสียของคุณข้อดีของคุณมัน หรือคุณรู้ข้อดีข้อเสียของเขาแล้วเขาเกิดความกังวลก็ได้เนาะนั่นเองนะคะมันเป็นแบบนั้นมาดูกัน นะคะ วินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เนาะ ขอข้อความจากความรักก่อน ข้อความรักจากความรัก อีโก้ อีโก้ค่ะ เป็นจุดแข็งเลยนะคะ strength จุดแข็งคืออีโก้นะคะ บอกได้แล้วว่าเขาเป็นคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นคนมีอีโก้เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นกำแพงเนี่ย มันเป็นอีโก้นะ คุณทำเขาเจ็บ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คนมีอีโก้ คุณทำเขาเจ็บแต่ไม่เป็นไร เขาบอกว่าคุณน่ะ คิดเกี่ยวกับเขาด้วยไหมนะคะ คิดอะไรเกี่ยวกับเขาด้วยไหมคิด เกี่ยวกับเขาไหมนะ ฉันหมายถึงอย่างที่ฉันพูด ฉันต้องการให้คุณเลือก แล้วเขาก็บอกว่าฉันต้องการเริ่มต้นครอบครัวกับคุณ เขาคิดว่าคุณมีช้อยด้วยนะคะ นะ เอาเลือกให้มันชัดเจนไปเลยอะไรแบบนั้นน่ะเขาเสพติดการมีคุณนะ แปลว่าชอบที่จะมีคุณแล้วแหละนะคะ ก็จะมาหาคุณแน่นอนเชื่อสิ คุณพูดถูก คุณจะเลือกฉันไหม เขาต้องการให้คุณเลือกคุณจะเลือกฉันไหม คุณผิด คุณผิดคุณทำเขาเจ็บเขาบอก <laughs> เขาบอกว่าฉันตื่นนอนคิดเกี่ยวกับอนาคตของเรา แปลว่ามันมีการพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ถามว่าคุณก็พูดถูกนะ แต่บางครั้งมันผิดตรงที่ มันอาจจะมีอะไรที่ผิดสักอย่างหนึ่งนะสะกิดเขาสักอย่างหนึ่งแหละ ซึ่งมันทำให้เกิดอีโก้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ หมกมุ่นอยู่กับร่างกายของคุณ โอ้ แปลว่าคนคนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอะไรที่เสพติดหมกมุ่นอยู่นะ อาจจะเป็นข้อเสียของเขานี่แหละนะ ไม่รู้ว่าคุณจะมองเขาดีหรือว่า มันดีหรือไม่ดีเขาไม่รู้นะคะ แต่ตรงเนี้ยเขากังวล มากๆเลย ฟ้าว่าเขาเป็นคนที่มีความต้องการแบบนั้นนะคะ แล้วการที่บอกว่าให้คุณเลือกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่บอกว่าคุณเป็นคนที่ มีช้อยนะ อาจจะแบบ เลือกเลยว่าจะเอายังไงอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ถ้าคุณ ต้องการเขาเนี่ย เขาหมายถึงอย่างที่เขาพูดด้วย ฟ้ามีความรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องที่เขาคุยคุณและเขาคุยกัน จะเอายังไงตกลงยังไงเขาเป็นคนแบบนี้นะเขาเป็นแบบนี้นะ เขาฟ้ามีความรู้สึกถึงความชัดเจน แต่เขาก็กังวลเหมือนกันนะคะ โอเคมาดูกันนะ วินาทีนะคะ นี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ วินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Empress ว้าวนะคะ Empress คุณ perfect อะ เขาอยากได้คุณนะเนี่ย Queen of Cup เนี่ยนะ ถ้าเป็นคือมันความรู้สึกอยากสมหวังอะนะอยากสมหวังอะนะคะ ชัดเจนแหละนะชัดเจนนะคะ จริงใจ Wheel of Fortune วิ่งไล่ตามกันเชียว ตามหากันจนเจอ โอ้ย The Sun มีความสุขนะคะมีความสุข ที่ได้รัก ที่ได้เจอที่ได้รัก อุ้ย รักหมดหัวใจนี่แล้วเหมือนผูกอย่างที่บอกหกถ้วยเหมือน เขาเป็นคนเก่าของคุณไหมแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่หรือเปล่าหรือถ้าไม่ใช่ก็แปลว่าคุณและเขาผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติเหมือนรู้สึกนะ เนี่ย Five of Pentacles การสูญเสีย Chariot แปลว่าเขาไม่อาจที่จะสูญเสียได้นะคะเพราะ Chariot กลับมา เขาจะสู้ เพราะว่าคุณคือความสุขคุณคือคนที่เขา Empress คนที่เขาอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะคะ Five of Cups กลัวว่าจะสูญเสียเนี่ยเขาเป็นคนที่กลัวว่า คือถ้าเขาพยายามแล้วมันยังสูญเสียอีกเนี่ยเป็นคนที่แบบนี้นะ เป็นคนที่ กลัวเกี่ยวกับการสูญเสียมากๆนะคะ กลัวว่าตัวเองกล้าแล้วพยายามแล้วก็ยัง เดวิล กลัวจะสูญเสียคุณไปเพราะว่าตัวเขาเป็นคนที่มีความต้องการสูง เขาต้องการสูงเวลาเขามีคนรักเขาก็ต้องการคนรักมากเกินไป ความต้องการเวลาที่เขาเจอคนที่ใช่เขาจะเอาแบบโอ๊ยอยากได้นะวิ่งไล่จับแบบเป็นหนังอินเดียเลยนะคะ คือใครก็ได้ที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรแบบนี้เขาจะแบบ พยายามสร้างความสุขพยายามที่ อยากได้อยากทำโน่นนี่นั่นให้เลย มันมากเกินไปซึ่งคุณก็รู้สึกว่าอยากถอยก็ได้นะเวลาเขาแสดงอะไรมากๆเกินไป คุณก็เลยรู้สึกอยากถอยก็ได้นะมันเอ๊ะมาแบบไหนเนี่ยเพราะว่ามันเกิดกำแพงเกิดขึ้นเพราะ มึงมาไม้ไหนเนี่ยมึงเข้ามาแบบไหนเนี่ยซึ่งบางทีคุณอาจจะคิดว่าเขามาต้องการแค่ตัวคุณ ไม่ได้รักคุณ เนี่ยนะมันมีความรู้สึกเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งมาไม่ได้รักหรอกเป็นความหลงความปรารถนา เขาไม่ได้ชอบฉันเขาอยากได้ฉันเพราะว่าปรารถนาอะไรในตัวฉัน ซึ่งจริงวินาทีนี้เขาก็คิดแบบนี้ซึ่งเขาก็ พยายามSeven of Wands นะพยายามที่จะ ไม่ให้แสดงออกมากเกินไป เพราะเขากลัวที่จะสูญเสียคุณ เพราะคุณน่ะ perfect ดูดีมีค่าเลอค่าชัดเจนเขาชอบคุณเขารู้สึกว่าคุณคือ destiny ที่ตามหาคือคนที่ ตามหามาเนิ่นนานนี่แหละความรักที่ตามหานะประมาณนั้นน่ะถ้าเขาแสดง ความรู้สึกที่มันมากเกินไปสำหรับคุณฟ้าว่าเขากลัวสูญเสียคุณไปซึ่งมันเป็นเขารู้ Magician คือเขารู้ข้อเสียเขากังวล ข้อเสียเขา แต่เขาก็มีข้อดีถึงอยากให้คุณได้เรียนรู้เขาด้วยนะคะสิ่งที่เขาข้อเสียของเขาแต่เขาก็อยากให้คุณเรียนรู้ว่าเขาก็มีดีนะอะไรแบบนั้นน่ะนะ เอาเป็นว่ามันรู้สึกว่า มันเริ่มเห็นธาตุแท้แล้วแหละ ในกรณีบางคนนะ ซึ่งเขาก็กังวลที่ กลัวว่าคุณจะเห็นข้อเสียของเขา เขาพยายามปิดไว้อยู่ นะคะ ความรู้สึกที่มันมากมายเดวิลมันเป็นแรงปรารถนาอันแรงกล้ากิเลสตัณหา โอเคเนาะ นะเราจะไม่พูดต่อมาดูแนวโน้มของคุณและเขาในอนาคตนะคะคลิปนี้ฟ้าทำสั้นๆนะคะ จะไปธุระนะคะ มันมีความจริงใจอยู่นะ อย่าคิดว่าเขาต้องการแต่ จะหลอกฟันฉันหรือเปล่า แต่มันมีความจริงใจอยู่ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าให้ผ่อนคลายไม่ต้องเครียด คิดมากนะ you can do anything you choose อยู่แล้ว อำนาจอยู่ในมือคุณนะคะ you are limitless นะ คุณมีพลังมากพอที่จะทำอะไรก็ได้นะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าตัวคุณตอนนี้มีผลมีอิทธิพลต่อเขามากมากเลย มากๆอะนะคะ ส่งผลกับเขามากๆเลย การให้อภัยเกิดขึ้น แปลว่ารู้แล้วใช่ไหม เขาน่าจะพูดแล้วความต้องการของเขาใช่ปะ แล้วคุณอาจจะรับไม่ได้ เฮ้ย เร็วเกินไปหรือเปล่า มันเร็วเกินไปหรือเปล่า คุณก็เริ่มถอยห่างใช่ปะ รู้ว่าอะไร ฉันจะมากินตับฉันเร็วเกินไปหรือเปล่าฮะ อะไรแบบนั้นน่ะนะ เอามาดูกัน ความรู้สึกที่มันเร็วเกินไป หรือบางครั้งคุณไปแสดงออกว่าอยากได้เขาเร็วเกินไปหรือเปล่า พลังงานสลับกันได้นะ เขาก็บอก my beloved แม้เราจะห่างกันทางร่างกาย แต่จิตวิญญาณเราเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอ ไม่ใครหายไปไหนเลย คือตอนนี้ห่างกันแต่รู้สึกเหมือน <laughs> นะ โอบกอดกันอยู่นะคะ เขาก็บอกว่าเราเลี้ยงสายใยด้วยมิตรภาพ ชีวิตรักจะดีขึ้นนะ จริงๆมีหนี้ที่ต้องชดใช้กันอยู่ หนี้กรรมที่ต้องชดใช้กันอยู่นะคะ รักตัวเองให้มากๆ เพราะฉะนั้นมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกขัดใจกันอยู่ ความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันอยู่เหมือนกันนะคะ ฮันนีมูนก็มีโอกาสที่จะสมหวังกันนะคะ มีโอกาสที่จะไปเที่ยว ไปลงเอยกัน มีโอกาสที่จะลงล็อก สวีทกันนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่น่าจะเป็นไปได้กับคนคนนี้แล้วนะคะ แล้วไง ปล่อยไป แล้วไงคะ if you believe ถ้าคุณเชื่อแบบนั้น คุณก็ ถ้าคุณเชื่อนะคะ ข้อมูลเชิงลึก แต่จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ มันมีอะไรมากกว่านั้น อะไรที่เป็นของของเรา มันก็เป็นของของเรานั่นแหละนะ แต่มันมีความสุขนะคะ ความสุข มันมีอะไรที่ต้องเรียนรู้มากกว่านั้น มีอะไรที่คุณรู้มากกว่านั้นอีกนะคะ โอกาสในสายลม ถ้ามองไม่เห็นก็เหมือนผ่านไปนะคะ พักเบรกกันนี่แหละดีนะคะ มันแค่หลับไหล แค่งีบไป แค่พักเบรกไป คือถ้ามองไม่เห็นน่ะ ก็เหมือนโอกาสในสายลม ฟ้าว่าคนคนนี้เขามีดีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แน่ๆเลยนะคะ คนคนนี้เป็นของของคุณและจะมาสร้างความสุขให้กับคุณ แต่มันมีอะไรมากกว่านั้น มันอาจจะต้องชดเชยก่อน ชดใช้กันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็รักตัวเองให้มากๆ เดี๋ยววันหนึ่งก็ได้กลับมาคืนดีกันเนาะ แต่ว่าเนี่ยมันเหมือนมีของดีอยู่แล้ว อาจจะมองไม่เห็นเนี่ย เป็นโอกาสในสายลมเนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหมความเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ ถึงเวลาที่ต้องเก็บเกี่ยวนะคะ นะ ต้องเข้มแข็งและยืนหยัดให้ได้นะ เข้มแข็งและเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นนะคะ เขาบอกว่า เข้มแข็งและยืดหยุ่น นะคะ I am creator ฉันคือผู้สร้าง ใช่ คุณเป็นคนออกแบบความสัมพันธ์นี้นะคะ พลังภายในเปลี่ยนพลังภายนอกนั่นแหละนะ มันจะอบอุ่นที่อยู่ตรงนี้ มีความสุขที่อยู่ตรงนี้ เมื่อภายในเราสงบ ภายในเราสงบ ภายในเรามีความสุขนะคะ มันจะสร้างออกมาเป็นให้ภายนอกมันรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ก็อบอุ่นหัวใจ อยากอยู่ตรงนี้มันอบอุ่นหัวใจเหลือเกินนะคะ จะต้องมีการตื่นรู้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ตาเห็นธรรมอะประมาณนั้นเลยเนี่ย เห็นปะ คอนเน็กกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลได้อะนะคะ ถึงได้บอกว่าการเชื่อมต่อ พลังจักรวาลเนาะนะคะ การเข้าถึงธรรมะ ธรรมชาติ ความเข้าใจเนาะนะคะ ทุกอย่างจิตเดิมแท้ จิตบริสุทธิ์ inner child นะ ความเป็นเด็กนะ จิตบริสุทธิ์ จิตเดิมแท้ของเรานั่นแหละนะคะ ที่จะเป็นตัวสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณเลยนะคะ ดีงามนะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าแนวโน้มคุณและเขาเนี่ยมันดีนะคะ ต่อให้มันรู้สึกว่ามันตายไปแล้ว มันเก่า มันแก่ไปแล้วเนี่ย แต่รากมันยังทำงานอยู่นะ ความรู้สึกมันยังทำงานอยู่นะคะ มันยังมั่นคง เป็นบ้านที่อบอุ่นอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามองไม่เห็นเนี่ย มันก็ผ่านไปได้เลยนะคะ แต่คุณเหมือนคนที่สู้กับอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มันร้ายกาจ ที่มันโหดร้าย นี่แหละคือสิ่งที่แบบ จะสูญเสียทุกอย่างไปได้ง่ายๆ ถ้าไม่ไหวนะ มันอยู่ที่พลังของเรา ถ้าพลังของเรามากพอ I am creator นะคะ ไม่มีอะไรที่มาทำร้ายคุณได้หรอกนะ อายุยืนป้องกัน เขาบอกว่าความรักมันจะอายุยืน แต่ต้องรู้จักป้องกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะ ดลจิตดลใจให้เป็นไปในแบบนั้น ในแบบที่คุณปรารถนาอยู่แล้วนะ transformation การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นด้วย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในที่เนี้ย ฟ้ามีความรู้สึกว่า ทางเขาและเรานั่นแหละ มันจะรู้สึกอยากปรับ อยากปรุง อยากเปลี่ยนเพื่อกันและกันเนาะนะคะ พลังภายนอกมันจะเปลี่ยนพลังภาย เอ้ย พลังภายในเปลี่ยนพลังภายนอก เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงเลยนะ ทุกอย่างดลจิตดลใจให้เป็นไป เนาะนะคะ ก็จะประมาณนั้นเลยนะ สำหรับแรนดอมนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ